เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมหัวหินแมริออทรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษหัวข้อ การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน พระราชทานแก่คณะทูตานุทูตและคู่สมรส และผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย รวม ห้าสิบห้า คน ในโอกาสที่ทรงนำคณะเยี่ยมชมโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเผยแพร่แนวคิดทฤษฎี และการพัฒนาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา เกิดเป็นโครงการที่เรียบง่ายแต่ได้ประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ราษฎรเรียนรู้และประยุกต์ใช้ พึ่งพาตนเองได้ นำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน สำหรับหัวข้อที่ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษในวันนี้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา ตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้ดีขึ้น รวมทั้งส่งเสริมความยั่งยืนในด้านต่างๆ ผ่านการดำเนินโครงการพัฒนาทั่วประเทศของมูลนิธิชัยพัฒนากว่า หนึ่งร้อย โครงการงานพัฒนามี เก้า ด้านได้แก่ เศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติ พลังงาน สาธารณสุข การต่างประเทศ ความมั่นคงทางด้านอาหาร การศึกษา สังคมและวัฒนธรรม และร้านพัดพัด ทุกกิจกรรมตั้งอยู่บนเงื่อนไขของความสมดุล ความพอเพียงแต่มีประสิทธิภาพ ความเรียบง่ายนำไปปฏิบัติได้จริง สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goals ขององค์การสหประชาชาติ ที่มุ่งเน้นให้โลกเดินหน้าสู่ความยั่งยืน และอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ โอกาสนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ซึ่งต่างชื่นชมการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา ที่สามารถช่วยเหลือให้ประชาชน ทั้งชาวไทยและต่างประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดี สำหรับโครงการที่คณะจะได้เยี่ยมชมได้แก่ โครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจร โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี และโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงคราม
เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดเนื้องอกบริเวณสันจมูก ให้กับสุนัขทรงเลี้ยง สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ เพศเมีย ชื่อคุณสวย อายุ ห้า ปี โดยภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังของสุนัขพบได้ทั่วไปในสุนัขเพศผู้และเพศเมีย หากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ เจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้าและตามลำตัวของสัตว์อยู่เป็นประจำ หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด โดยการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อหาสาเหตุที่ชัดเจน เพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสม ซึ่งการผ่าตัดหรือการใช้ยาเคมีบำบัดและฉายแสงร่วม จะเป็นการป้องกันการลุกลามได้ดีที่สุด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน แปดร้อย ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีณหอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีโดยมีผู้ราชการจังหวัดและในอำเภอพื้นที่ประสบวาตภัยได้แก่อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอกบินบุรีอำเภอประจันตคามอำเภอศรีมโหสถอำเภอนาดีและอำเภอเมืองเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลดงกระทงยามอำเภอศรีมหาโพธิ์จำนวนห้าครอบครัวเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก